ครับเอาสวัสดีแม่อุดรครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้เข้า
แม่
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยแม่นเนาะแม่เนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าเลขเงินก็เข้าเลยเลขอังเปาเข้าหมดเลยค่ะ
โอ้หนึ่งสี่ศูนย์แม่ สามตัวโต๊ด
ค่ะ สามตัวตรง
เอาแม่ไปเอามาจากไหนแม่ต่องวดมีอยู่นะครับผมได้ทำอยู่นะฮะหนึ่งสี่ศูนย์นะครับผม
ค่ะมีค่ะ
แล้วก็หกสี่
ค่ะเพราะว่าเลขอังเปาไง
ไป อ่า เลขหมาเหรอแม่
ค่ะ เลขหมาเลขอังเปาเทวดาน้อยนี่
โอ้โห คือ
เทวดาน้อยก็บอกแล้วไง เชื่อเอาแสนไว้ข้างบนทำไมมันเอาเงินออกมาได้ก็บอกแล้วไง
โอ้ไอเงินเงินร้อยสี่สิบบาทใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ยินมาว่า เอฟ ซี ถูกกันเยอะเหรอครับแม่
ถูกกันเป็นละเปรียบจะน้ำนั่นแหละ
เฮ้เท่าไหร่นะ
เปรียบเปรียบล้าน
ว้าหูไม่ค่อยจะได้ยินเลยแม่โอ้เสียดายเนาะ
เกียบล้านค่ะเขาเกียบล้านค่ะแม่ว่าจะไปซื้อเขาไม่ให้ซื้อ
อืม สามตัวเลยนะคุณแม่เนาะสามตัวเลยนะครับ
ตัวเลยสองตัวก็แตกแม่ก็บอกแล้วไง คนข้างบ้านเขาฝันเห็นแม่แม่ก็บอกแล้วไงว่าเลขอยู่กับแม่นะเขายังว่าเลยนะไง
ครับ เออ โอ้ยผมก็ไปย้ำแต่ไอตัวห้าแปดห้าแม่เหยียบแล้วนะผมก็
อ้าวแม่ก็ขีดอยู่แล้วก็แม่หนึ่งสี่ศูนย์แม่ก็ขีดอยู่ว่าตัวนี้ตัวนี้อยู่
<laughs> ก็มี ก็มีอยู่ครับก็มีอยู่แม่
จ้าก็ขีดให้อยู่เมื่อเช้านี้ก็เรียกกันกีฬามาถ่าย
แต่แต่ แต่
ก็ขีดอยู่
แต่แต่ที่มันคือก็คือว่าตอนที่แม่เหยียบอะเนาะไอ้ห้าแปดห้าเนี่ยมันผมก็เลยมั่นใจตัวนั้นน่ะนะ แต่
โอ้ยเนาะ
แต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมเลขคุณแม่
แม่ก็มั่นอยู่มั่นใจเอาเปาอยู่แม่ก็บอกว่าเงินเราแสนไม่ข้างบนทำไมมันคาบลงมาได้แม่ก็บอกอยู่ไง
เออ
นี่อ
แล้ว
อบอกก็บอกแม่ว่าแม่จะซื้อไหมแม่ก็อยากซื้ออยู่เพราะว่าอังเปาน่ะเงินตั้งแสนไม่ตั้งสูงทำไมมันเอาลงมาได้แม่ก็บอกว่าไงอีซีก็บอกแม่ว่าอย่าซื้ออย่าซื้อ
อ๋อ ครับ
อย่าซื้อเองค่ะ
โอ้ เอฟ ซี ถูกเป็นล้านเลยเหรอครับแม่
ใช่
สามตัวเนาะสามตัวเลยนะแม่เนาะ
ไงเขาไปย้ำเขาก็ บอกเขาโต๊ดเขาบอกว่าไม่โต๊ดแม่เขาซื้อตรงเลย
โอ
เขาก็ตัด้เอาในนั้นตรงเลยไงห้าร้อยเขาทุ่มทีแรกห้าร้อยทีนี้แม่บอกว่าไปทุ่มอีก
ครับ
แม่ก็ให้เขาไปทุ่มเอาอีกไง
โอ้วันนี้วันนี้มาดีใจกับคุณแม่ด้วยนะครับวันนี้สายไหมเลยเหรอครับแม่
อ่า ก็ยังไม่ไหม้เลยเพราะว่าเอา
ก็ยังไม่ไหม
เอาเบอร์แม่ขึ้นหรือเปล่าแม่จึงถามนี่แหละ
เอา ขึ้นทุกคลิปเลยนะแม่นะเบอร์แม่นะ อืม
เหรอ
ใช่
โทรศัพท์แม่ก็ไม่ค่อยได้ยิน
โอ้
รศัพท์แม่มันจะไปที่ที่บ้านเก่ามันแล้ว
โอ้แสดงว่าอั่งเปาเนี่ยให้โชคแม่ตลอดเลยใช่ไหมครับหมาเนาะหมาลายๆนะแม่
เปาไปกองสลากเลยแม่ว่าอย่างนี้มันนอนทั้งวัน
โอ้
ข้าวก็ไม่กินมันนอนทั้งวันน่ะ
ครับ
แม่รอเสร็จมันค่อยลุกตื่นขึ้นมานี่แม่บอกว่ากลับมานะกลับมาแต่กองสลากมาลูก
อ่า
พอดีมันก็ตื่นขึ้นมานี่มันเดินได้อยู่นี่มันเดินอยู่
โอ้ต่อไปสงสัยผมผมว่าจะให้คาบเลขให้ซะแล้วมั้งหมาแม่เนี่ยนะ
โอ้ยมันก็ให้นั่นแหละ
อื
มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเขานั่นแหละ
ม ครับ
ถ้าจะให้เขาขึ้นอยู่ที่ตัวเขา
แล้วทีนี้เลขเลขเลขท้ายเงินก็เข้านะแม่หกสี่นะครับมันมีอยู่
ค่ะเข้า
นะ
จ้ะ หกสี่ก็เข้าเลขท้ายเงิน
โอ้ อืม
ค่ะ
วันนี้ก็เลยไปไม่ทันนะครับคุณแม่วันนี้ผมไปไม่ทันผมก็เลยขออนุญาตโทรสัมภาษณ์เสียงคุณแม่เนาะ
ค่ะ
พรุ่งนี้นู่นแหละครับผมถึงจะไปต่องวดกันเนาะคุณแม่เนาะ
ไม่เป็นไร ค่ะแม่ก็บอกแม่ก็บอกตั้งแต่งวดไงแม่ก็บอกว่าตั้งแต่เขามาโรงพยาบาลแม่ก็บอกว่าแม่จะไปเอาเขาออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมว่าตอนเย็นจะไปเอา
<laughs> ครับ
ทีนี้เขาพูดถึงตอนเย็นเลยตอนเที่ยงเขาเห็นไฟไหม้โรงพยาบาลก็บอกได้ไง
โอ้ โอ
ไฟไห้ม้โรงพยาบาลเขาแล้วเขานี่แหละทำ
ครับ โอ้
ว่าจะไปเอาตอนเย็นสี่โมงห้าโมงจะไปเอาก็เลยไม่ให้ถึงสี่โมงห้าโมงเย็นไงมันไปไหม้โรงพยาบาลเขาตอนเที่ยง
ครับ อ๋อที่
ไอ้อังเปาเนี่ย
ที่ที่พระธุดงค์บอกว่าถ้าเกิดเลี้ยงหมาตัวนี้ให้ดีเขาจะพารวยเหรอครับคุณแม่
ค่ะเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงหมาตัวนี้ให้ดีน่ะเขาบอกว่า เงินน่ะจะเอาเท่าไหร่เขาบอกอย่างนี้
โอ้ ครับ
เงินเขาจะไม่ให้อุดไม่ให้อยากเขาบอกอย่างนี้ จะเอาเท่าไหร่เงินน่ะ
อืม ครับ
เขาร้องไห้ไปหาพระธุดงค์ไงเขาป่วยล่ะเขาบอกว่าบอกแม่พาผมไปหาหมอหน่อยผมไม่จะไม่อยู่นะผมจะไปแล้วนะเขาไป เขาไปลาพระธุดงค์
ครับ
ทีนี้พระธุดงค์เลยมาโทรมาหาแม่ก็เลยบอกว่าอังเปาไม่สบายเหรอจ้า
อืม
พาไปหาหมอหน่อยมันมาสั่งแล้วนะเขาบอกงี้
อืม อืม
ท่านบอกว่ามาสั่งท่านแล้วสั่งยังไงเขาไม่สบายเขาอยากไปหาหมอ
ครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่เก็บขานี่อะไรกัดเขาก็ไม่รู้นี่ขา
โอ้
ขาเจ็บเลยเนี่ย
โอ้อั่งเปานี่คือให้มาหลายงวดแล้วเหรอครับคุณแม่ครับ
ให้มาตลอดเลยแต่ไม่มีใครเชื่อ
อ๋อ
แต่อปยังไม่เชื่อเลยอ่ะ
ไม่เชื่อแล้วเนาะหมาเนาะแม่เนาะคาบเงินอย่างเงี้ยผมก็ไม่เชื่อเนาะ
ปอยังไม่เชื่อเลย
<laughs> เออแต่ออกสามตัวทีนี้ผมจะเชื่อแล้วแม่ทีเนี้ย <laughs>
อปยังไม่เชื่อเลยบอกว่านี่เขาให้ยังไม่เชื่อเลย
โอ้ยไม่เชื่อแล้วเนาะหมาคาบหมาคาบเลขเนาะผมก็งงเนาะผมไม่เคยเห็นเนาะ
ยังว่า ยังว่า เออยังว่าแม่พูดโกหก ขนาดแม่เอาแต่ก็ยังแม่พูดโกหกเลย
เออ เออแต่เข้าจริงๆเข้าสามตัวเลยคุณแม่หนึ่งสี่ศูนย์ร้อยสี่สิบบาท
ใช่เพราะว่า เขามีเทวดามาอยู่กับเขาไง
อยู่อยู่
ตรงนี้เขาก็ปวดขาเลยนี่เขาเจ็บขาเลยนี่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 
อ๋อ
ไม่รู้อะไรขาเขานี่
ครับ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่องวดกันเนาะแม่เนาะ จะได้ไหมเนาะ
ปวดขาแล้วจ้า
นะคุณแม่ สงสัยพรุ่งนี้ต้องพันกระดาษกระดาษแล้วก็ให้น้องอะไรหมาหมาชื่ออะไรครับ
นี่บอกเนี่ย ปิงปองเนี่ยเอามาแล้วนี่เขาก็วันนั้นเขาก็เขาก็อยากปิงปองซื้ออะไรลูกปิงปองมาเขาเขียนเลขใส่ใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นเขาก็จับให้อยู่ทีนี้เขาไปเนี่ยเขาไปต่างประเทศไง
ครับ
ก็จับให้อยู่มันก็จับศูนย์มันก็จับหนึ่งมันก็จับสี่มันจับให้อยู่แต่ทีนี้ไอ้ อันอะไรล่ะอันอันนี้ตาน่ะก็เลยหัวเราะหัวเราะทีนี้เขาก็เลยไปต่างประเทศไงเขาไปซื้อต่างประเทศ
ครับ อ๋อ
เออ
นวัตกรรมใหม่นะครับผมในการหาเลข
เขาจับปิงปองเขาจับเป็นนะจับปิงปองเลยนะ
<laughs> ครับ
ใช่
อืมแต่ว่าวันนี้ขอแสดงความดีใจกับคุณแม่อุดรแล้วก็ เอฟ ซีทางบ้านนะครับที่มีโชคมีลาภกับที่ที่ที่ติดตามคุณแม่อุดรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ที่ติดตามคุณแม่อุดรก็รับทรัพย์กันไปนะครับส่วนที่ไม่เข้าก็
ค่ะท่านก็เลย
เอาใหม่เนาะคุณแม่เนาะ
ท่านก็บอกว่าถ้าเรื่องเขาดีจะเอาไปจะเอาเท่าไหร่เงินน่ะท่านก็พูดอย่างนี้
ครับ โอ้ พระ
เขาจะมาช่วย
พระธุดงค์ใช่ไหมครับบอกแม่อย่างนั้น
จ้าพระธุดงค์บอกแม่ถ้าเรื่องเขาดีน่ะเขาจะเอาเท่าไหร่เงินน่ะเขาจะมาช่วย
อืม ครับ
นี่แม่นั่งอยู่โทรศัพท์นี่เขาก็นั่งอยู่กับแม่อยู่นี่ไง
โอ
ทำไมแม่โทรอัน
้
นิดอ่ะโทรนี่แต่มันจะได้เห็นเขานี่เขาไม่ไปไหนเลยนะเขานั่งอยู่กับแม่อยู่นี่
<laughs> ไม่เป็นไรครับแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหา <laughs> ครับพรุ่งนี้ผมไปหาวันนี้
เขานั่งอยู่กับแม่อยู่นี่
วันนี้ดีใจกับคุณแม่ไปก่อนนะครับเนาะครับก็คือว่า
เขาบอกว่าไงอย่าทิ้งอย่าพลาดอย่าพลาดคลิป
ครับห้ามพลาดเลยใช่ไหมแม่
ถ้าพลาด ใช่ถ้าพลาดคลิปแล้วถ้าไปจากแม่อุดรนี่จะเห็นเลยจะบอกไว้ไง
อ่า
เห็นไหมคนที่เข้าในเข้าในกลุ่มเห็นไหมเขาเต้นออกเต้นเข้าเต้นออกเต้นเข้าอยู่นะ
อ๋อเอา เอฟ ซี ถูกเท่าไหร่แม่ย้ำให้ได้ยินชัดๆหน่อยแม่หูไม่ค่อยจะดีเนี่ยครับ
เขาก็ถูกถูกเฉียบร้านนั่นแหละ
โอ้
จ้า
เอาอันนี้ฟังจากปากแม่อุดรเนาะแอดมินไม่ได้พูดเองนะครับฟังจากปากแม่อุดรนะครับ
จ้า แล้วทีนี้ไงเขาก็ถูกเฉียบร้านนั่นแหละแล้วทีนี้ก็คือเขาก็เลยเห็นอยู่ในกลุ่มไง
ครับผม
แม่แม่ทำไมเขาหลีดออกหลีดเข้าคนน่ะ
อ่า
เอาเข้าก็ออกออกก็ช่างเขาลูกก็เลยว่าอย่างนี้นะ
ครับ
ทำไมแม่เขาเป็นเขาเป็นกบเหรอเขาว่าอย่างนี้บอกก็ไม่รู้เนี่ยแล้วทำไมอยู่อยู่แล้วก็ออกแล้วก็เข้าในกลุ่มนะแม่เขาว่าเออก็ช่างเขา
อ๋อ มันก็เป็น เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ เอายังไงพรุ่งนี้จะเข้าไปหานะครับคุณแม่วันนี้ไม่มีคลิปนี้ไม่มีตัวเลขนะครับผมวันนี้มาแสดงความดีใจกับคุณแม่อุดร
จ้า ค่ะ ค่ะไม่มีตัวเลขค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่าขอบคุณคุณแม่ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะที่อยู่ค่ะบ้าน
ครับคือวันนี้ไม่มีตัวเลขนะครับ เอฟ ซี ครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อน้องจะ บอกแนวทางเนาะอันนี้เป็นความเชื่อเป็นนวัตกรรมใหม่ <laughs> ในการหาแนวทางของช่องเนาะทีนี้เอายังไงก็เพื่อความบันเทิงนะครับดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ เอฟ ซี ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พักนี้จะเห็นหน้าแอดมินบ่อยหน่อยเพราะว่าเบิกทรัพย์แกไม่ค่อยสบายนะครับเอายังไงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ